ชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางรู้ทันอนาคต
ครับ
ของประเทศ
วิถีชีวิตของคนเดินทาง ทางรถไฟ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้องที่เดินทางสัญจรไปมา ขึ้นลงกรุงเทพภาคอีสานเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเห็นวิถีชีวิตดั้งเดิม ก็ยังเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินข้ามผ่านไปมาหรือใช้ชิดชานชาลามากเกินไป
ดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟ
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
426 ปลายทางสถานีนครราชสีมาเที่ยวเวลา 16:15 นาที
ตอนนี้รถไฟ กำลังจะ มาอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ
นำขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาทางที่ 3ครับ
มีพี่น้องที่จะเดินทางไปยังจังหวัดนครราชสีมาก็ เตรียมพร้อม ยังเป็นชีวิตอยู่วิถีชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะช่วงเช้าก็จะมี พี่น้องที่ทำมาค้าขาย นะครับจากหมู่บ้านแสลงพันธุ์ เราจะมาลงสถานีตรงนี้แล้วก็ไปขายหน้าสถานี ใช้เวลาประมาณ10 นาที ตอนนี้รอฟังเสียงนะครับ รถไฟมาคอยดูบรรยากาศนะครับเชิญครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป